สวัสดีค่ะ พบกับ DITP Channel ช่องที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจสุดขอบโลกกับ DITP และดิฉันนางสาวหทัยรัตน์ไม้แก้ว วันนี้รัฐจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการเป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกันค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือ DITP ของเรามีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการให้สามารถขายของในต่างประเทศได้ค่ะ แน่นอนค่ะว่าผู้ประกอบการทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมของกรมได้ แต่ท่านทราบหรือเปล่าคะว่ามันจะดีกว่า ถ้าท่านเป็นสมาชิกของ DITP ดีกว่ายังไงน่ะเหรอคะ วันนี้รัฐจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันค่ะ สิทธิประโยชน์ของการเป็นสมาชิก DITP มีรายชื่ออยู่บนเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ผู้ซื้อและผู้นำเข้าจากต่างประเทศ สามารถเจอบริษัทของท่านได้ง่ายขึ้น จากการเข้ามาค้นหารายชื่อของบริษัท ผ่านเว็บไซต์ของ DITP ได้รับสิทธิ์เข้าสู่ฐานข้อมูลของกรม เพื่อหารายชื่อผู้นำเข้า หรือแก้ไขข้อมูลและสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทางออนไลน์ซึ่งสิทธิประโยชน์นี้จะทำให้ท่านเข้าถึงแหล่งข้อมูลผู้นำเข้า ผู้ซื้อจากต่างประเทศได้โดยง่าย นอกจากนี้ท่านยังสามารถอัปเดตข้อมูลของบริษัทได้อยู่เสมอ และเข้าร่วมกิจกรรมทางออนไลน์ของกรมได้เพียงปลายนิ้วคลิก และที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ ท่านมีสิทธิ์สมัครเข้าร่วมกิจกรรมกับ DITP ที่จัดทั้งในและต่างประเทศเลยค่ะ ทั้งนี้ DITP มีประเภทสมาชิกทั้งหมด เจ็ด ประเภทด้วยกันดังนี้ค่ะ หนึ่ง Exporter List หรือ อี แอล กลุ่มนี้จะเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกเองค่ะ สอง Pre-Exporter List หรือ Pre-อี แอล ผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลแล้วแต่ยังไม่เคยส่งออก และมีความสนใจทำธุรกิจส่งออก สาม Trading Company ที ดี ซี ผู้ประกอบการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า สี่ Pre-Trading Company พรี ที ดี ซี ผู้ประกอบการที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า ห้า Service Exporter List เอส อี แอล ผู้ประกอบการที่ได้ลงทุนและให้บริการในต่างประเทศ เปิดสาขาหรือเปิดแฟรนไชส์ในต่างประเทศแล้วค่ะ หก Service Provider List เอส พี แอล ผู้ประกอบการที่สนใจให้บริการและลงทุนในต่างประเทศ และสนใจเปิดสาขาหรือแฟรนไชส์ในต่างประเทศ โดยในกลุ่มนี้จะต้องมีประสบการณ์ในกลุ่มธุรกิจนี้ในประเทศไทยมาแล้วนะคะ เจ็ด Logistics Service Provider แอล เอส พี ผู้ประกอบการที่ให้บริการด้านโลจิสติก โดยมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ เห็นไหมคะ การเป็นสมาชิก DITP มีประโยชน์กับผู้ส่งออกมากจริงๆค่ะ นอกจากนี้กรมยังมีการแบ่งกลุ่มที่หลากหลายเพื่อที่จะให้ครอบคลุมกับผู้ส่งออกทั้งหมดอีกด้วยนะคะ หากท่านสนใจสามารถเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สังเกตตรงกลางด้านบนจะเห็นคำว่าสมาชิกกรม คลิกเข้าไปเลยค่ะ นั่นไม่ใช่แค่ช่องทางเดียวที่ท่านจะสามารถติดต่อกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งที่ติดต่อได้สะดวกไม่แพ้กัน นั่นก็คือ หนึ่งหนึ่งหกเก้า call center ของกรมค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลที่รัฐนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ